สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องแป๋ม สตอรี่นะครับวันนี้เรามาดูรถ เกี่ยวข้าวนะฮะ นี่ของทีมงานช่างอีทนะครับ ช่างอีทรถเกี่ยวอีทรถเกี่ยวนะฮะทีมงานนี้นะฮะนี่อีกคันนึงนะครับ มาจอดรอแล้วครับ เกี่ยวนาเนี่ยทุ่งนี้ฮะ ทีมงานกำลัง ดูแลความเรียบร้อยของรถนะครับ นี่ฮะ มาแล้วครับ โชเฟอร์สตาร์ทลงแล้วครับ เราอยู่แถวเทศบาลลำลูกกานะ เทศบาลตำบลลำลูกกา สอบถามข้อมูลมาว่านะฮะช่างอีทนะช่างอีทรถเกี่ยวนี่คือประกอบรถเกี่ยวกันเองนะครับ ตัวนี้ประกอบเอง ทีมงานเตรียมนะฮะเตรียมประกอบตู้ขึ้นบนนะฮะ ใส่ข้าวในกลางร่มครับ วันนี้แดดร้อนครับแดดร้อนครับ นี่ก็เป็นรถบรรทุกนะฮะรถบรรทุกที่จะมา ใส่ข้าวเปลือกนะฮะ นี่นะฮะช่างอีทครับอีทรถเกี่ยวนะฮะประกอบรถเองนะครับ อันนี้นะฮะคนขับเองใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้น้องแด้นะครับช่วยน้องแด้ช่วยแนะนำหน่อยครับว่าตัวเดินนี่มันเป็นของอะไรฮะเนี่ย
ปั๊มไดกินครับเบอร์21
เบอร์ 21เนาะสองตัวนะแล้วตัวเดิน
ครับ ตัวเดินของ12โคมัสุครับ
อะไรนะ
12โคมัสุ
อ๋อสองโคมัสุเนาะ
ครับเครื่อง SO 7D 195ครับ
SO7D 195นะฮะ
ครับ
นี่ฮะคำแนะนำจากคนขับนะฮะช่างอีทเขาประกอบเองเลยใช่ไหมฮะ
ครับ เดิมมันเป็นรถกระสอบครับ
อืม
แล้วก็มาแปลงอุ้มเอา
อ๋อที่ว่า เอากระสอบรองอะเนาะ
ครับ
ก็เลยแปลงอันนี้เอา
ครับ
ครับครับ แล้วนี่เหมือนกันใช่ไหมสองคันนู้นก็เหมือนกัน
เหมือนกันครับ
<coughs> แล้วคันนู้นเป็นเครื่องของอะไรฮะ
เออเป็นเครื่องอีซูครับ200
สอง
225 206ครับ
ครับ แล้วตัวเดินนะฮะ
เป็น12มิตซูครับ
ครับแล้วไอ
ปั๊มไดกินเบอร์22ครับ
อ๋ออันนี้ก็22เหมือนกัน
นี่ 21ครับ
21 ครับอ๋อ
นี่เป็นปั๊ม8
มันต่างกันยังไงปั๊มไดกิน21กับ22มันต่างกันยังไง
22มันใหญ่กว่าครับ
22มันใหญ่กว่าอ๋อ22ก็ดีกว่าเนาะอันนู้น22เนาะอันนี้ 21
กำลังดีกว่า ครับ ครับ
โอเคครับเนาะเดี๋ยวเราไปดูตอนเกี่ยวกันนะฮะครับขอบคุณครับ นี่นะฮะ เมื่อกี้ผมถามเขาบอกว่าจะมาอีกคันนึงนะฮะของช่างอีทรถเกี่ยวนะอยู่
คลอง 7ครับ
ที่ไหน คลอง7ลำลูกกาเนาะ
ครับ
เนี่ยฮะเดี๋ยวมาอีกคันนึงครับก็เอาไวครับอันนี้มา2คันแล้วนะฮะ จะเริ่มมีอีกคันนึงใช่ไหม
ครับ
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวรอดูกันเนาะ
ครับ
ครับ นี่นะตอนนี้ รถเกี่ยว ทีมงานช่างอีทรถเกี่ยวนะฮะก็ทำการสตาร์ทเครื่องแล้วครับเริ่มเกี่ยวแล้วนะครับตอนนี้ นี่คันแรกลงไปแล้ว คันที่สองก็ สตาร์ทเครื่องแล้วฮะ อีกคันนึงยังไม่มานะครับ อันนี้ลงนี้ทีมงาน เกี่ยวข้าวตามริมคันนานะที่รถเกี่ยวเข้าไม่ถึงนะครับ เนี่ยฮะส่วนน้าที่มาเกี่ยว ข้าวที่รถเกี่ยวข้าวไม่ถึงตามริมคันนานี่ก็คือ
อันนี้เกี่ยวเองเจ้าของเกี่ยว
เจ้า ครับอันนี้เจ้าของเอง อันนี้เจ้าของนะฮะ ส่วนคนที่ไม่ใช่เจ้าของก็คือว่า
มาช่วยเกี่ยว
มาช่วยเกี่ยว
ได้เอาแรงกัน
อ๋ออันนี้เอาแรงกัน
ใช่
ส่วน
เอาแรงอยู่
ครับ รถเกี่ยวคือไร่ละ350ใช่ไหม
ใช่ใช่จ้ะ
แล้วสมมติว่าเรา
ว่า
จ้างคนมาเกี่ยวอย่างเงี้ย เราให้เขายังไงฮะ
อ๋อ แล้วแต่200 300
โอ้ครับ
ถ้าเต็มที่ก็300นะ
ประมาณเนาะเป็นวันนะเนาะยังไงก็หมดวันเนาะ
ใช่ ใช่ ยังไงก็ต้องตีให้เขาเป็นวันน่ะ
ครับ นี่ฮะข้าวที่อยู่ริมคันนานะที่รถเกี่ยวเข้าไม่ถึงนะฮะเยอะนะครับ
ใช่ ก็พอมีมั่งไม่เยอะหรอกเพราะนี้ข้าวชายคนาไง
ครับ
จะได้ก็เก็บออก
เราเสียดายเนาะเราก็เกี่ยวเอาเข้าไปใน
ใช่ข้าวก็มาที่ตู้เลยจ้ะ
ครับ นี่หญ้าก็เป็นหญ้าอะไรไม่รู้นะเนี่ย หญ้าดอกเนาะ แต่ ข้าวก็มีเยอะอยู่นะฮะ ข้าวจะอยู่ด้านล่างจะเห็นนะฮะ นี่ครับเจ้าของนา ใส่เสื้อลายแดงๆนั่นนะครับ จะเดิน เกี่ยวข้าวตามที่รถเกี่ยวเข้าไม่ถึงนะฮะ นะติดตามรถได้หนูไปหนึ่งตัวแล้วนะครับ ข้าวก็จะไหลใส่ไปข้างบนนะ ก็จะใส่ตัวสลัดกระจายฟางให้ด้วยนะครับเนี่ย ด้านหลังฟางก็จะกระจายไปทั่วๆนะครับ ดูนะคันที่3มาแล้วนะครับ คันที่3เพิ่งลงเทรลเลอร์แล้วก็เตรียมตัวจะลงต่อนะ นะ1 2ทั้งหมดมี3คันนะฮะเนี่ยฮะ ดูกันชัดๆไปเลยครับอีทรถเกี่ยวนะครับ รถคันนี้20 กว่าปีนะครับ สภาพยังแจ๋วนะครับอยู่เลยนะครับ แต่ว่าได้สอบถามจากช่างอีทนะครับว่า เขาได้ซ่อมบำรุงอยู่ตลอดเวลานะฮะ ไปดูอื่นที่เขาพัฒนาแล้วก็มาพัฒนาตัวเองนะ ครับสำหรับคลิปนี้ผมฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นแรงใจนะครับ เดี๋ยวหลังจากจบคลิปนี้แล้วผมจะขึ้นคลิปใหม่นะฮะ ครับ สวัสดีครับ